ไปยามบ้านใด ก่อนเข้าไปทักทายเจอหน้า เบิ่งให้ในโฆษณา นั่นนาอย่ากดข้ามลาย เบิ่งโฆษณา นั่นนามันคือรายได้ ครึ่งนาทีบ่นานเกินไป สร้างรายได้ให้กันและกัน ซอยกันในเด้อ เราชาวยูทูบเบอร์ทุกบ้าน ผ่านกฎตามที่ต้องการ รายได้นั้นคือสิ่งที่ฝัน เราเป็นพี่น้องก็ต้องช่วยกันและกัน สายใหญ่และใจผูกพัน ช่วยกันตามฝันทุกคน สร้างช่องขึ้นมา นั่นนาไม่ใช่เรื่องง่าย ผ่านกฎผ่านด่านมากมาย ต้องใช้เวลาอดทน สี่พันชั่วโมง ผู้ติดตามอีกหนึ่งพันคน ใช้เวลาและความอดทน เมื่อยล้าฝ่าฟันกันมา ใครพึ่งเข้ามา นั่นนาขอเป็นแรงใจ อดทนก้าวเดินต่อไป ต่อสู้กับความเมื่อยล้า ไปให้ถึงฝัน อย่าหยุดกลางคัน เพื่อวันข้างหน้า พวกพ้องพี่น้องสัญญา เดินต่อเถิดนาขอเป็นแรงใจ สร้างช่องขึ้นมา นั่นนาไม่ใช่เรื่องง่าย ผ่านกฎผ่านด่านมากมาย ต้องใช้เวลาอดทน สี่พันชั่วโมง ผู้ติดตามอีกหนึ่งพันคน ใช้เวลาและความอดทน เมื่อยล้าฝ่าฟันกันมา ใครพึ่งเข้ามา นั่นนาขอเป็นแรงใจ อดทนก้าวเดินต่อไป ต่อสู้กับความเหนื่อยล้า ไปให้ถึงฝัน อย่าหยุดกลางคันเพื่อวันข้างหน้า พวกพ้องพี่น้องสัญญา เดินต่อเถิดนา ขอเป็นแรงใจ